บนถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรามีตลาดไนท์มาร์เก็ตหลายแห่ง ด้วยบนถนนเส้นนี้เป็นอีกถนนเศรษฐกิจที่มีผู้พักอาศัย และมีกำลังซื้ออยู่ในระดับ A บวก ตลาดหัวมุมมาร์เก็ตแอนด์มอลล์เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ประสบความสำเร็จในการบริหารทำให้มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย ความเป็นมาของตลาดหัวมุมมาร์เก็ตแอนด์มอลล์จะเป็นอย่างไร ไปฟังจากดร.เมตตาปราบสุธา กรรมการบริหารตลาดหัวมุมมาร์เก็ตแอนด์มอลล์กันค่ะ
ตลาดหัวมุม Market and Mall นะคะของก้งเองเนี่ยคือตอนที่เราทำตลาดนัดเนี่ยเราอยากทำ night market ที่เสมือนห้างอะค่ะที่แต่ว่าแค่ไม่มีแอร์นะคะที่นี่เราก็เลยมีคำลงท้ายว่า mall มันคือตลาดนัดที่มีมากกว่าตลาดนัดทั่วไป ที่นี่การเดินสะดวกสบายพื้นคอนกรีตสายไฟลงพื้น ก็คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทั้งเด็กและก็คนแก่นะคะ แล้วก็การบริหารตลาดที่เราวางไว้เนี่ยเราแบ่งเป็นโซนด้วยนะคะที่นี่ให้เดินสะดวกจะมีในส่วนของหัวมุมที่เป็นลานนัดนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้า เช่นสถานีมีหอยมีแฟชั่นแน่น ๆนะคะ มีร้านเสริมสวยทำเล็บกันคิ้วสระผมมีทุกอย่างที่ลูกค้าอยากได้นะคะ อีกโซนที่ 2 เราจะชื่อว่าหัวมุมบรอดเวย์โซนนี้จะเป็นโซนที่กว้าง สะดวกสบาย เน้นขายสินค้าที่เป็น handmade นะคะ เน้นการนั่งทานเป็นร้าน signature นะคะ ถ้าลูกค้ามาเดินที่นี่เนี่ยเขาจะเห็นว่ามีขนมจีนชื่นอุรา มีร้านขนมปังจะจดจำนะคะ มีเส้งฮวดที่เป็นขนมครกเขียว คือตรงนี้จะมีหลาย ๆ ร้านเลย แต่ว่าจะกว้างแล้วก็สะดวกนะคะ ที่นี่เราก็มีเป็นสวนสาธารณะค่ะ มีบ่อน้ำพุสร้างความเย็น ตลาดของเราจะไม่ร้อนนะคะ มีพื้นที่การกุศลให้กับทุกๆองค์กรที่เข้ามาแสวงหาการกุศลไปส่งต่อให้สังคม ให้กับดนตรีที่มาเล่นเพื่อประโยชน์ต่อสังคมนะคะ แม้กระทั่งเราให้พื้นที่นักศึกษาปีที่ 3 ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมาฝึก การค้าของเราที่นี่ทุกปีเป็นนักศึกษาปีที่ 3 นะคะ มาฝึกกับเราเข้าปีที่ 7 ละนะคะ เป็นการเรียนรู้เขาเรียกว่าเด็กหัวการค้านะคะ มีหลายอย่างที่หัวมุม Market and Mall เราเนี่ยดูแลสังคม ดูแลผู้ค้า ถามว่าเราดูแลผู้ค้าเราดูแลอย่างไร ร้านค้าที่นี่หลายๆน่าจะนับร้อยร้านนะคะ หลังจากโควิดมา การดูแลเราตั้งแต่โควิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนอกจากว่าเราจะจัดคอนเสิร์ตนะคะ ส่งเสริมการตลาด มีการทำโซเชียลมีเดียทุกช่องทางในการส่งเสริมร้านค้า รวมทั้งเรามีการพูดคุยกันนะคะ ร้านไหนคุณขายไม่ได้ การปรับปรุงเมนูต่างๆ การปรับปรุงรูปแบบร้านค้านะคะ และถามว่าเราคัดเลือกร้านค้าอย่างไร ร้านค้าทุกร้านค้าที่อยากจะมาอยู่กับเรา เขาก็เสนอโปรไฟล์เข้ามาก่อน ประเด็นสำคัญหัวใจสำคัญที่นี่เราจะไม่รับสินค้าที่ซ้ำกันมากๆนะคะเพื่อให้ร้านค้าได้อยู่ได้ก็เรียกว่าแบ่งเป็นประเภทนะคะลูกค้าของหัวมุมเนี่ยเป็นใครลูกค้าของหัวมุมที่นี่เนี่ยแน่นอนก็จะเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะครอบครัวที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้5กิโลเมตร10กิโลเมตรนักท่องเที่ยวทั่วไปที่อยากมาหาเราโดยเฉพาะ signature ของเราสถานีมีหอยที่โด่งดังไปยังต่างประเทศมีลูกค้าทั่วโลกที่มาหาเขาโดยเฉพาะชาวจีนนะคะเราก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาที่นี่เยอะ แล้วการดูแลความปลอดภัยต่างๆเป็นอย่างไรใช่ไหมคะที่นี่เนี่ย ทุกอย่างหัวมุมเราดูแลละเอียดนะคะเรามีทีมพยาบาลเมื่อสักครู่ก็มีชาวต่างประเทศป่วยนะคะเราก็จะมีทีมเร็วที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้มีส่งโรงพยาบาลได้ทันทีที่ในบริเวณใกล้ๆรวมถึงความปลอดภัยเมื่อคุณเดินในตลาดเนี่ยเราจะมีหน่วยรักษาความปลอดภัยเดินตลอดนะคะเดินตรวจตาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว รวมถึงพนักงานจราจรที่อยู่ในลานจอดรถเมื่อคุณลูกค้าจอดรถแล้วเนี่ยเราก็จะมีคนเฝ้ารถให้ที่นี่เราไม่เคยมีรถหายนะคะเราการันตีเลยการดูแลคนของเรามีพนักงาน50ชีวิตนะคะที่จะดูแลหรือแม้กระทั่งห้องน้ำการบริการของเราสะอาดแน่นอนนะคะมีห้องน้ำหลายจุด สุขอนามัยแน่นอนตลาดนัดท่านลองไปดูว่าสิ่งที่เรามีคือจุดล้างจานขนาดใหญ่ตลาดนัดคุณจะคิดว่าเขาล้างจานที่ไหนล่ะความสะอาดเป็นอย่างไรสตรีทฟู้ดมันจะสะอาดไหมที่นี่เรามีจุดล้างจานขนาดใหญ่ที่ดูแลเรามีฝ่ายที่จะดูสุขอนามัยตรวจ สินค้าด้วยนะคะอาหารเนี่ยเรามีคนที่ตรวจสารฟอร์มาลีนนะคะสารตกค้างต่างๆเรามีตรวจเป็นระยะระยะทุกๆเทศกาลเราก็มีกิจกรรมรองรับให้กับลูกค้านะคะก็สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จัดการประกวดก่อเจดีย์ทรายนะคะคือพยายามที่จะให้ครอบครัวมาใช้ย้อนยุคไปนะคะการก่อเจดีย์ทรายแล้วก็มีโซนให้กับเล่นน้ำนะคะให้กับนักท่องเที่ยวมีรำวงย้อนยุคค่ะก็ฟื้นวัฒนธรรมประเพณีของเราจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเป็นหลักเลยค่ะตรงนี้เนี่ยหัวมุม Market and More เนี่ยไม่ได้ขายของอย่างเดียวไม่ได้มองว่าคุณมาแล้วซื้อของแล้วกลับ เรามีรางวัลให้ลูกค้าเรามีวันวาเลนไทน์เราก็มีกิจกรรมความรักต่างๆที่จัดให้มันเป็นตลาดนัดที่เราสมกับที่เราตั้งชื่อค่ะหัวมุม Market and More มันมีมากกว่าการมาเดินช้อปปิ้งมันคือที่ที่คุณมา hang out มีร้านชิลๆให้คุณได้นั่งมีที่ที่ครอบครัวมานั่งระบายสีด้วยกันมานั่งฟังเพลงด้วยกันมันเป็นที่ของครอบครัวค่ะเหมือนกับที่เราตั้งใจนะคะที่นี่หัวมุม Night Market นะคะจะเป็น Market and Mall ที่ทุกคนจะมาใช้พื้นที่ของเราได้ตลอดเลยค่ะ
หากคุณผู้ชมเป็นผู้ค้าและสนใจพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้า สามารถสอบถามได้ที่ 0994926858 สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกภายในตลาดว่ามีกิจกรรมร้านค้าที่เป็นจุดดึงดูดลูกค้าอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ห้ามพลาดนะคะ